สวัสดีครับพี่มาตกกลับมาแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ ของขาย เดิมในช่วงนี้ก็ของขายของฟรีก็มี ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีอยู่เล่นกิจกรรมได้อยู่ดีแต่ว่า ทำคลิปบอกไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ก็มี กิจกรรมของขายนะครับเพราะของฟรีมาอยู่นานอยู่แบบ สองสาม อาทิตย์นะครับก็ เล่นเอาได้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรมฮาโลวีนนะครับก็เล่นกันไปได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต่อจากกิจกรรมฮาโลวีนก็ไม่กลัวนะครับก็มีกิจกรรมใหม่ที่แจกของฟรีของฟรีมีแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแต่ว่าใครที่เป็นสายเติมนะครับก็ มีกิจกรรมให้เติมเรื่อยๆเหมือนกันนะ โอเคนี้นะครับสิ่งที่จะกลับมานะก็เป็น โอ้ ของที่ อยู่คู่ Free Fire มานานมากนะครับก็คือหมัดไฟนั่นเองหมัดไฟนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหมัด skin หมัด skin แรกที่เปิดขายเลยใน Free Fire นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ เรียกว่า คลาสสิกอ่าคลาสสิกนะครับตอนนี้ก็มี skin หมัดออกมาค่อนข้างเยอะก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับก็แล้วแต่ละกันว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมัดที่ ต้องบอกว่า มีคนรออยู่แบบเยอะ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับ skin หมัดเก่าๆเนาะ เพราะว่าแบบ มันเป็นชิ้นแรกอะนะของชิ้นแรกมันก็แบบว่าดูแบบมีคุณค่าทางจิตใจอะไรประมาณนั้น โอเคซึ่งไอตัวกิจกรรมนี้นะครับก็ ไม่ได้มาเฉพาะตัวหมัดไฟก็มีของอื่นอีกเล็กน้อยนะครับกลับมาด้วยโดยตัวหมัดไฟนะครับก็จะมาในกิจกรรมกาชา อ๋อกี่เหรียญนะจำไม่ได้ว่ากี่เหรียญรอบนี้ลืมจดมา น่าจะสี่เหรียญห้าเหรียญอะไรประมาณนี้แหละนะครับเป็นแบบนี้ นี่ <coughs> อุ้ยเล่นฟรีครั้งเล่นไปดีกว่า ซึ่งน้องสามารถเอาตัวไอเทมที่ซ้ำกันมาหมุนเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวมาลองหมุนอันนี้ให้ดูแล้วกันแต่ว่าก่อนอื่นขอไปรีวิวกิจกรรมนี้ก่อนนะกิจกรรมนี้นะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่นะครับ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก็น่าเปิดเทอมกันแล้วก็มีตังค์แล้วนะครับเชิญเอาตังค์มาเติมเกมกันได้อย่าลืมไปซื้อหนังสือจ่ายค่าเทอมให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเติมเกมนะครับ โอเคของที่อยู่ในตู้มีอะไรบ้างนะครับ อ่าก็จะมีตั้งแต่ของธรรมดาไปจนถึงหมัดไฟนะครับของธรรมดาก็ตัวอย่างเช่น skin สัตว์เลี้ยง skin สัตว์เลี้ยง ลิง นี่ ราชันเพลิงโลกันตัวนี้นะครับก็ มีอยู่ในตู้นะครับ นี่คือธรรมดาธรรมดานะแล้วก็มี ตัว เอ่อ เข็มกลัด นะเข็มกลัดความจริงก็ไม่ค่อยได้มาปล่อยตามแบบพวกนี้เท่าไหร่ เข็มกัดตัวนี้นะครับ นี่เป็นเข็มกัดลายไฟก็เท่ดีเอาไปใส่ได้ นะครับแล้วก็มีตัว อู้อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นพับโปรไฟล์พับพื้นหลังวะ เอาเป็นว่า <laughs> ไม่จบมา ไม่เป็นโปรไฟล์เป็นพื้นหลังอีกหนึ่งอันนะครับลายไฟไปดูดูกันเอาเองจำไปได้ลืมจด แล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้เท่หน่อยเท่หน่อยเท่หน่อยเป็นเสื้อยืดลายไฟนะครับนี่ก็โอ้ ค่อนข้าง เก่าแต่ไม่มากประมาณ เกือบปีได้เกือบปีได้ เป็นเสื้อยืดระดับสีฟ้า นะครับ ชึบชึบชึบ ยังไม่ถึงฟ้าอีก เสื้อยืดสีฟ้านี่ตัวนี้ลายไฟเหมือนกัน เท่ดีนะครับ ไอ้ที่เป็นไฟมันเท่เนาะ แบบไม่ต้องมีอะไรเยอะแค่เป็นไฟก็เท่แล้วดู อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดธรรมดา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 เลยโอเคไหม ลายไฟนะแล้วก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกไปว่า คือ skin หมัดไฟนั่นเอง หมัดไฟก็ อยู่ไหนอยู่นี่ <coughs> หมัดโลกันนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น skin หมัดอันแรกใน Free Fire นะครับก็คลาสสิกหลังก็จะมีหมัดออกมาแบบเยอะมาก นะหมัดบางตัวเป็นหมัด rare ไปแล้วนะครับก็วันนี้หมัดยูนิคอร์นน่ารัก ความจริงหมัดที่แบบว่าออกออกแบบไฟมาก็มีหลายตัวนะอย่างตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นหมัดสไตล์ไฟแต่ว่าก็ยังแบบ ยังสู้หมัดไฟเก่าไม่ได้นะคนก็ยังนิยมหมัดไฟกว่าหมัดไฟเก่ามากมากกว่าอยู่ หมัดบางอันก็เป็นหมัด rare ไปแล้วอย่างเช่นหมัดอันนี้นะครับ Assassin's Creed ที่เป็นกาตานี่ก็เป็นหมัดไฟตัวหนึ่ง แต่คนก็ยังชอบหมัดไฟเก่ามากกว่าอยู่ นะครับ อันนี้ก็เท่อันนี้ก็เท่อันนี้พี่ชอบ เป็นโซ่สายฟ้าผสมหิมะ อันนี้ไม่มีอะไรสิ เป็นกาตาเหมือนกันแต่เป็นกาตาเลือด อันนี้ก็หมัดแรแล้วนะครับ One Punch Man นี่ไมโครปรา นี่หมัดสองสี นี่หมัดมังกรวงเล็บมังกร อันนี้หมัดทองช่วงนี้ใส่หมัดทองอยู่นะครับเป็นแบบเขี้ยวเสืออะไรประมาณนั้น ก็ <coughs> อยากได้ก็ไปสุ่มเอานะครับ ถ้าสุ่มก็น่าจะ ครั้งละเท่าไหร่วะ อ้าวลืมจดอีกแล้ว นี่ลืมจดเยอะแยะมากมาย สมองสมองไปหมดแล้ว ตั้งแต่ไม่สบายเนี่ย น่าจะพอๆกันนะครับ ก็คือ ไม่ต่างจากกันนี้มากหรอกตัว ราคาที่สุ่มนะครับ แต่ว่า ความยากเนี่ยก็อยู่ที่ดวงน้องแหละนะ ซึ่งเดี๋ยวลองสุ่มอันนี้ให้ดูแล้วกัน สักสี่โทเค็นแบบปั๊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 บออกไป กี่ทีวะสักห้าที มาก่อนเลยหนึ่งโถเป็นไง อะโถ โอ้มีได้หมวกมาด้วยกี่ สอง โอ้ สามรอบได้มาสองแล้ว สี่ ห้า แต่ความพิเศษของกิจกรรมนี้ก็คือ น้องสามารถเอาอันเนี้ยมาแลกได้ นะก็หมุนฟรีสิบหกครั้ง อันนี้คือหมุนไปห้ารอบนะ อ่าอ่าได้หัวเหมือนกัน <coughs> หมุนไป เจ็ด เจ็ดละ ยังอีก แปด เก้า สิบอืม ชักเยอะนะเราอ่ะ อืม ยังอีกเหรอ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า อืม โอ้ ก็โดนไปทั้งหมดยี่สิบสี่รอบนะครับ น้องก็ไปลองคำนวณกันแล้วกันว่ายี่สิบสี่รอบของพี่คือกี่เพชร <laughs> หวังว่าน้องจะไม่ดวงซวยเท่าพี่แล้วกันนะ <laughs> ใครดวงซวยเท่าพี่ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนดวงซวย สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เกลือจังวะ